างเมืองใหญ่นี่ โรงเรียนเอกชนคีโบกามิเนะ ทั้งการเรียนกีฬาศิลปะบันเทิง หรือก็คือเป็นโรงเรียนพิเศษที่รัฐบาลให้การยอมรับอย่างเป็นทางการโดยเป้าหมายคือการรวบรวมนักเรียนม.ปลายชั้นยอดจากทุกสาขามาให้การสั่งสอน คนธรรมดาอย่างผมเนี่ยจะได้มาเรียนโรงเรียนที่สุดยอดอย่างเงี้ยเหรอ ที่ผมได้รับเลือกก็เพราะโชคดีเท่านั้นแหละ ไปแล้วนะ อืม ชีวิตในรั้วโรงเรียนใหม่ของผมเริ่มต้นขึ้นพร้อมกับก้าวแรกที่เปี่ยมด้วยความหวัง มันน่าจะเป็นแบบนั้นสิ เออเออ เอ้ย อะไรอะ เพียงความมืดชั่วครู่ สิ่งนั้นก็เริ่มต้นขึ้น และชีวิตธรรมดาของผมก็จบลง บางทีการที่ผมรู้สึกตัวตอนนี้อาจเป็นเรื่องดีก็ได้ว่าการที่ผมได้เรียนที่โรงเรียนคิโบกามิเนะไม่ใช่เพราะเป็นสุดยอดนักเรียนม.ปลายด้านความโชคดีแต่เป็นสุดยอดนักเรียนม.ปลายด้านความโชคร้ายต่างหากล่ะ
ดันการร้อนป่าดีแอนิเมชั่นผ่าปริศนาโรงเรียนมรณะ
ห้องเรียนเหรอ ทำไมอ่ะ กล้องเหรอ แผ่นเหล็ก เอ้ยไม่ขยับเลยฮะ โอ้ยห้องนี้มันอะไรกันเนี่ย ฮะ พวกแกเหรอฮะ เออเออ เอ้ย คือคือคือว่า
อ๋อ นายก็เป็นนักเรียนใหม่เหรอ ว่าไงดีที่นี่มันแปลกๆเนาะ
สิบห้าคนเหรอครับ เท่านี้ก็มากันครบแล้วสินะครับ
นี่นาย
เอ๊ะ
ในประกาศบอกว่าให้มารวมตัวกันตอนแปดโมงไม่ใช่หรือไง แต่นายมาสายแบบนี้มันใช้ได้เหรอ
หาพูดอะไรของนาย ในสถานการณ์ที่จับต้นชนปลายไม่ถูกแบบนี้ไม่มีเรื่องสายเสยอะไรทั้งนั้นแหละ
เออคือว่า นายก็ฟื้นขึ้นมาที่ห้องเรียนเหมือนกันเหรอ
อืม ผมก็ฟื้นที่ห้องเรียนครับ
ว่าแล้วเชียว เหมือนกันทุกคนเลยสินะ
ทุกคนหมดสติไป พอแต่ละคนฟื้นขึ้นแล้วก็มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ เป็นเรื่องแปลกดีนะคะ
ที่นี่มันอะไรวะเชอะ เหมือนสถานพินิจที่ข้าเคยอยู่เลย
เป็นการลักพาตัว พวกเราทุกคนถูกลักพาตัวละว่าไปนั่น
ฉันรู้ว่าจะต้องมีโชว์อะไรพิเศษแน่เลยล่ะ ก็ที่นี่เป็นโรงเรียนพิเศษนี่นะ
จะยังไงก็ตามแต่ อย่างแรกต้องดูสถานการณ์ให้แน่ใจก่อน
อืม พวกเขาคือเหล่าสุดยอดนักเรียนม.ปลายที่ได้รับเลือกจากโรงเรียนคีโบกามิเนะสินะ
มองอยู่เขามองฉันอยู่ล่ะ ก็ฉันมันเหยนี่นะ
เกะกะลูกตาจริงๆ มองอะไรอยู่ได้
เปล่าเปล่าเปล่าสักหน่อย
ทันทีเลยใช่ไหมล่ะ
อะไรเหรอ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ
แบบนั้นแน่เลย
เฮ้ย
จริงๆนะ
นาเอกิคุงใช่ไหมคะ
เอ๊ะ
เราอยู่โรงเรียนมอต้นที่เดียวกันน่ะ
เออคุณไมโซโนะ
ดีจังเลยที่มีคนรู้จักอยู่ด้วย
เอ๊ะ คือว่าคุณไมโซโนะจำผมได้ด้วยเหรอครับเนี่ย
อืมแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะก็อยู่โรงเรียนเดียวกันมาตั้งสามปีแล้วนี่นา
เออมันก็ใช่อยู่หรอกนะครับแต่ว่าไม่คิดว่าคนดังอย่างคุณไมโซโนะจะจำคนที่ไม่เด่นสะดุดตาอย่างผมได้นะครับ
เอ๊ะนี่ฉันถูกมองว่าเป็นคนเย็นชาขนาดนั้นแล้วเหรอคะช็อกเลยล่ะค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ล้อเล่นค่ะ
เฮ้ยอย่าหลอกให้ตกใจสิครับ
จะจีบกันไปถึงเมื่อไหร่เหรอ รีบมาเข้าเรื่องกันได้แล้ว
เข้าเรื่องเหรอ
ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ถ้านี่เป็นฝีมือใครบางคนแล้วก็แล้วใครกันล่ะ
นี่มันห้องขังชัดๆเลยจะว่าไปแล้วข้าวของของฉันไปไหนหมดเนี่ยมือถือก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนด้วย
มือ
ถือของข้าก็ด้วยแสดงว่ามีใครเอาไปสินะ
อย่าเพิ่งนั่งเครียดกันเลยนะยังไงก็ต้องมีพิธีปฐมนิเทศตามที่โรงเรียนบอกนั่นแหละคำทำนายของฉันมันบอกอย่างนั้น
จริงดิเชื่อได้เหรอ
คำทำนายของฉันถูก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เชียวนะ
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ฮัลโหลฮัลโหล test ไหม test ไหมโอเคไหมทุกคนได้ยินนะ
เออ
สวัสดีนักเรียนใหม่ทุกคนจากนี้ไปจะขอเริ่มพิธีปฐมนิเทศแล้วนะครับ
เห็นมานี่คือการต้อนรับสไตล์โรงเรียนคิโบคามิเนะไง
เปล่า ไม่ใช่หรอก
เอ๊ะ เอ๊ะตุ๊กตาเหรอ
ไม่ใช่ตุ๊กตาสักหน่อยผมคือโมโนคุมะต่างหากเป็นอาจารย์ใหญ่ของพวกแกและของโรงเรียนนี้ยังไงล่ะ ฝากเตือนด้วยนะ
ตุ๊กตามันขยับได้ด้วย
ก็บอกว่าไม่ใช่ตุ๊กตายังไงเล่าโมโนคุมะต่างหากล่ะครับแล้วก็ยังเป็นอาจารย์ใหญ่ของที่นี่ด้วยครับ
อาจารย์ใหญ่เหรอ
เออเออถ้างั้นก็รีบๆเริ่มกันเลยนะครับเพราะเดี๋ยวจะไม่ทันกำหนดการ เดี๋ยวตรงเคารพพวกแกอรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
อย่าอย่าไปตอบมันสิ
อะนักเรียนม.ปลายที่มีความสามารถล้นหลามอย่างพวกแกเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากความหวังของโลกและเพื่อที่จะรักษาความหวังอันงดงามนี้ไว้เราจะให้พวกแกใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันภายในโรงเรียนแห่งนี้เท่านั้นครับ
ฮะ
เดี๋ยวสิ
หมายความว่ายังไงอะยะเออเออส่วนเรื่องระยะเวลาที่จะใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ ไม่มีกำหนดระยะเวลาครับ สรุปก็คือพวกแกจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปจนตาย
เมื่อกี้ว่าไงนะ
อยู่ที่นี่จนตายเหรอ
อ่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกเรามีงบไม่อั้นอยู่แล้วไม่ปล่อยให้พวกแกลำบากแน่นอน
เดี๋ยวก่อนสิคะเราไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น
นี่โกหกกันใช่ไหมเนี่ย
หรือว่า แผ่นเหล็กที่ห้องเรียนกับทางเดินมีไว้เพื่อขังพวกผมอย่างนั้นสินะครับ
ใช่เพราะงั้นต่อให้ตะโกนให้ตายยังไงก็ไม่มีใครมาช่วยหรอกเฟ้ย
ถ้าเรื่องที่พูดมาเป็นความจริงก็แย่สิคะ จะให้อยู่โรงเรียนไปตลอดก็ไม่ไหวนะคะ
ส่วนเรื่องนั้นได้มีการตั้งกฎขึ้นมาสำหรับคนที่อยากจะออกไปจากโรงเรียนแบบนี้เรียบร้อยแล้วครับ
กฎอย่างนั้นเหรอ
ผมไม่เกี่ยงวิธีฆ่านะ มีแต่นักเรียนที่ฆ่าใครสักคนในนี้ถึงจะออกจากที่นี่ได้ เป็นกฎง่ายๆหมูหมูแค่นั้นเองครับทุบให้ตายแทงจนตายตีให้ตายฟันจนตายเผาให้ตายบี้จนเละรัดคอตายแช่งให้ตาย ความรู้สึกตื่นเต้นจนเอนโดรฟินทะลักแบบนี้เทียบแล้วล่าแซลมอนหรือมนุษย์ก็ไม่ได้เท่านี้เลยนะครับเนี่ย ได้ดูเหล่าความหวังมาฆ่ากันเองในสถานการณ์ที่สิ้นหวังแบบเนี้ยน่าตื่นเต้นเป็นบ้าเลย
จริงดิ
ทำไมพวกเราต้องมาฆ่ากันเองด้วยล่ะคะ
ใช่แล้วใช่แล้วเอาแต่พูดบ้าๆอยู่ได้รีบกลับบ้านเก่าไปเลยไป
เอาแต่พูดเหรอ เอาแต่พูดอะไรกันเล่าว่าเอาแต่พูดเหรอฟังนะจากนี้ไปโรงเรียนแห่งนี้จะกลายเป็นทั้งบ้านทั้งสังคมและโลกของพวกแกอยากฆ่าเท่าไรก็ฆ่าได้ไม่อั้นฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่ามันให้หมดเลย
บอกให้ฆ่ากันเองงั้นเหรอนี่แกอย่ามาเล่นตลกให้มันมากนักนะเฟ้ย
ตลกงั้นเหรอที่ว่านั่นหมายถึงทรงผมเธอน่ะเหรอฮะ
ว่าไงนะไอ้ขยะเนี่ยจะเป็นเครื่องบังคับหรือตุ๊กตาก็ไม่รู้เลยเดี๋ยวพอฉีกทิ้งเป็นชิ้นๆซะเลย
อย่าการใช้ความรุนแรงกับอาจารย์ใหญ่มันผิดกฎนะจะบอกให้
เสียงนี่มันอะไรฟะ
อันตรายเคลื่อนมันเร็ว
ฮะ
ท่านหน้าเร็วเข้า
นี่มันอะไรกันเนอะ
มันระเบิดไปแล้ว
ตุ๊กตานั่นตายไปแล้วเหรอ
ก็บอกว่าไม่ใช่ตุ๊กตาโมโนคุมะต่างหาก แตนเต้น
นี่นี่แก
เมื่อกี้หยวนให้แล้วกันถือซะว่าเป็นการเตือนแต่ถ้าพบว่าใครฝ่าฝืนกฎอีกแล้วก็ จะเริ่มทำการลงโทษเจ๋งๆแบบเมื่อตะกี้อีกก็แล้วกันนะ ถ้างั้นถ้างั้นขอจบพิธีปฐมนิเทศลงเพียงเท่านี้นะครับขอให้สนุกกับชีวิตในโรงเรียนสุดหดหู่และอุดมสมบูรณ์นี้ได้เลยนะครับ
ถ้
าฆ่าใครสักคนในนี้ได้ก็จะออกไปได้สินะคะ
เรื่องไร้สาระพันนั้น
นี่ โกหกใช่ไหม
ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าโกหกหรือเปล่าหรอกนะ มันอยู่ที่ในกลุ่มพวกเรามีใครที่จริงจังกับเรื่องนี้หรือเปล่าต่างหาก
และแล้ว ชีวิตของพวกเราในโรงเรียนใหม่ก็เริ่มต้นขึ้น แต่ว่า โรงเรียนที่มอบความหวังมากมายแก่ทุกคน กลับไม่ใช่โรงเรียนแห่งความหวังอีกแล้ว นี่มัน โรงเรียนแห่งความสิ้นหวังชัดๆ
เป็นไงบ้างคุณโองามิ
เออ ต่อให้เป็นพลังของข้าก็ไม่ไหว
เออเจ๋งเป็นบ้าเลยอาจจะอยู่ในสมุดพกอันนี้ก็ได้
เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ
ทางฉันก็ด้วย เฮ้ย
สหายอย่าเพิ่งทิ้งความหวังสิมันต้องมีเบาะแสพาเราไปสู่ทางออกที่ไหนสักแห่งแน่นอน
อืมจะมัวจมปลักอยู่ตรงนี้คงแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนอะ
นั่นสินะ
ช่วยไม่ได้มาช่วยกันหาเบาะแสกันเถอะ
ฉันจะไปคนเดียวนะ
ทำไมกันเล่า
เพราะว่าในบรรดาพวกเราอาจจะมีคนที่คิดวางแผนจะฆ่าคนอื่นแล้วก็ได้นะสิ
ไม่จริงนะ
พูดยืนยันว่าไม่มีไม่ได้นี่นะ
เดี๋ยวก่อนซิแกอย่าทำอะไรตามใจชอบซิ
หลบไปซะไอ้แพลงต้น
หา ดูท่าแกจะอยากกลิ้งไปกองกับพื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิครับตอนนี้พวกเราทะเลาะกันไปจะได้อะไรเล่า
ฮะ มาพล่ามอะไรสวยหรูตอนนี้ฟะจะสั่งสอนกันหรือไงคิดจะมาสอนฉันคนนี้เหรอ
เออ ไม่ใช่แบบนั้นนะ
หนวกหูไป
เอ้ยเอ้ย เออที่ไหนเนี่ย โอ้ คุณไมโซโนะ
เขายังชั่ว
เออที่ที่นี่คือ
ห้องของนายเอกิคุงเองค่ะ
เนี่ย
เขาเตรียมห้องส่วนตัวไว้ให้แต่ละคนด้วยค่ะ พวกคุณโองามิก็เลยช่วยกันหามคุณมาที่นี่นะคะ
ตอนนี้ทุกคนแล้วครับ
หลังจากเมื่อกี้ก็แยกย้ายกันไปหาเบาะแสค่ะ ส่วนฉัน รู้สึกเป็นห่วงนายเอกิคุงก็เลย
คุณไมโซโนะ ขอบคุณนะครับ ไมโซโนะไซยากะสุดยอดนักเรียนม.ปลายด้านไอดอลเรื่องที่เธอจะจำผมได้แบบนี้เนี่ยมันไม่มีทางหรอก
ฉันจำได้นะคะ
เอ๊ะ ได้ยินด้วยเหรอครับ
ก็ฉันเป็นเอสเปอร์นี่นา
อ๋อ
<laughs> ล้อเล่นค่ะแค่ลางสังหรณ์นะคะ
<laughs> แม่นเกินไปแล้วมั้ง
แต่ว่าดีใจจริงๆค่ะ ที่มีคนรู้จักอยู่ด้วย
เออเออ อึ๊บ ดีละ
ไม่เป็นไรแล้วเหรอคะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้วครับอีกอย่างนึงสถานการณ์แบบนี้จะให้ผมพักอยู่คนเดียวได้ยังไงกันล่ะครับ
อืม ดีล่ะนั่นสินะคะถ้างั้นฉันเป็นสุดยอดนักเรียนม.ปลายด้านผู้ช่วยดีกว่า
ฮะ
ฉันจะเป็นผู้ช่วยของนายเอกิคุงค่ะ
เอ๊ะ
มาพยายามออกจากที่นี่ไปด้วยกันนะคะ
เออ อืม
อ๋อไม่เป็นไรแล้วเหรอนายเอกิคุง
เออเออขอบคุณนะ
โอ้โทษทีนะนายเอกิ
ไม่ไม่เป็นไรหรอกโอบดะคุงอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ช่วยไม่ได้หรอกที่จะอารมณ์เสียนะ
เท่านี้ก็มากันครบทุกคนแล้วสินะคะ ถ้าพยานอยู่กันพร้อมหน้าแล้วก็คงไม่เกิดคดีฆาตกรรมแล้วสินะคะ
ถ้างั้นมาเริ่มกันเถอะ ขอประกาศเปิดประชุมรายงานตามกำหนดของโรงเรียนคิโบกามิเนะครั้งที่หนึ่งณบัดนี้ เอาผลการสำรวจมาแลกเปลี่ยนแล้วรวมเป็นข้อมูลเดียวกันดีกว่า
ข้าลองเช็คดูว่าจะพังประตูเข้าออกได้บ้างหรือเปล่าแต่ไม่ได้ผลเลยมันแข็งนี่กับเหล็กนะ
นั่นสินะคะก็มันเป็นเหล็กนี่นา
ที่ระเบียงทางเดินของโรงเรียนพวกเราเจอบันไดขึ้นไปชั้นสอง
แต่ว่ามีประตูเหล็กกั้นเลยเปิดไม่ได้นะ หมายความว่าในตอนนี้ เราสามารถจะสำรวจได้เฉพาะบริเวณชั้นหนึ่งนี้สินะคะ
ยังดีที่เขตหอพักมีห้องส่วนตัวเตรียมไว้ให้อยู่อย่างสบายๆเลยถ้าไม่นับว่ามีกล้องวงจรปิดกับแผ่นเหล็กที่หน้าต่างละก่อนนะ
เออในตู้เย็นมีวัตถุดิบเตรียมไว้ให้เต็มเลยล่ะ ดูท่าจะไม่ต้องห่วงเรื่องของกินนะ
แต่ว่าถึงมันจะมีเยอะแต่กินกันสิบห้าคนจะอยู่ได้สักกี่วันเชียว
ดูเหมือนจะไม่ต้องห่วงนะเห็นว่าจะมีวัตถุดิบมาเติมให้ที่ตู้เย็นเองทุกวันเลยล่ะมโนคุมะว่าอย่างนั้นน่ะ
เอ๊ะเจอมันเหรอ
อืม อยู่ๆก็โผล่มาตอนที่ไปสำรวจตู้เย็นน่ะแล้วก็หายไปไหนอีกก็ไม่รู้
จบการรายงานเพียงเท่านี้เหรอ
หาทางหนีก็ไม่เจอ ตัวจริงของคนร้ายก็ยังไม่รู้ ที่สำรวจไปไม่มีประโยชน์อะไรเลย
อ้าวแต่เราพิสูจน์ความจริงอย่างหนึ่งได้ไม่ใช่เหรอคะ เพราะพวกเรากำลังถูกขังอยู่ในห้องลับไร้ทางหนียังไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ
ทำยังไงดีล่ะทีนี้
โมโนคุมะก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าถ้าอยากออกไปก็ให้ฆ่ากันเองเนี่ย
เลิกล้อเล่นสักทีได้ไหม
ไม่มีวิธีดีๆเลยหรือไงเนี่ย
ปรับตัวสิคะ
ฮะ
แค่ปรับตัวก็พอแล้วนี่คะ
หมายความว่าเธอจะยอมใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ
คนที่อยู่รอดได้ใช่ว่าจะเป็นคนที่เก่งที่สุดหรือว่าฉลาดที่สุดนี่คะแต่เป็นคนที่รับการเปลี่ยนแปลงได้ต่างหากเข้าใจหรือเปล่าคะ จากที่คุยกันเมื่อตะกี้ดิฉันเลยมีข้อเสนอมาให้กับทุกท่านค่ะ
ฮะข้อเสนองั้นเหรอ
กฎมีการกล่าวถึงช่วงที่เรียกว่ายามวิกาลอยู่ค่ะเรามาตั้งกฎของพวกเราเพิ่มตรงนี้กันดีไหมคะ
กฎว่ายังไงล่ะ
ห้ามออกมาเดินเพ่นพ่านในยามวิกาลเท่านี้ค่ะ
ฮะ ทำไมล่ะ
โอเคไหมล่ะคะ คืนเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราคงต้องหวาดกลัวกันตลอดทุกๆคืนแน่เลยค่ะ ว่าจะมีใครสักคนเข้ามาฆ่าเราหรือเปล่า แต่ว่าถึงจะไม่ทำตามก็ไม่ได้มีอะไรบังคับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความร่วมมือของทุกคนแล้วล่ะค่ะ
วันต่อมา พวกเราก็ยังคงหาทางออกกันต่อ แล้ววันถัดจากนั้น ก็ไม่มีอะไรคืบหน้า มีเพียงเวลาที่เดินไปอย่างไร้ค่าเท่านั้น
เฮ้ยถึงจะหาที่เดิมๆซ้ำๆก็ไม่เจอเบาะแสอะไรสักอย่างเลย
นั่นสิ
หรือพวกเราจะกลับไปไม่ได้แล้วจริงๆไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอไม่เป็นไรนะคุณฟูจิซากิ เชื่อเถอะนะเดี๋ยวความช่วยเหลือก็มาถึงแล้วล่ะนะ
ฮะช่วยเหลือจริงๆนะเหรอ
เอ๊ะก็ตั้งแต่พวกเราถูกขังอยู่ที่นี่มันก็ผ่านมาตั้งสามวันแล้วนะตำรวจก็จะต้องออกเคลื่อนไหวแล้วแน่นอนเลยล่ะ
ตำรวจงั้นเหรอคิดว่าอย่างตำรวจจะทำอะไรได้งั้นเหรอ จะว่าไปนะถ้าอยากออกขนาดนั้นล่ะก็ฆ่ากันเองซะหน่อยก็สิ้นเรื่องแล้ว พวกแกเนี่ยเทียบกับเด็กยุคที่เรียนสบายแล้วถือว่าความเด็ดเดี่ยวใช้ได้เลยนะแต่ว่าสำหรับผมแล้วชักจะเบื่อหน่อยๆแล้วล่ะ
ไม่ว่านายจะพูดอะไร พวกผมก็ไม่ฆ่ากันเองหรอกเนอะ
เข้าใจแล้วทั้งสถานที่คนสภาพแวดล้อมองค์ประกอบลึกลับอยู่กันพร้อมหน้าแท้ๆแต่ว่าทำไมพวกนายถึงไม่ฆ่ากันเองสักทีงี้นี่เองยังมีสิ่งหนึ่งที่ขาดไปสินะ
ไอ้ที่ว่าขาดไปนี่มันอะไรเล่า
แรงจูงใจที่แรงกล้าไงล่ะ และด้วยเหตุนี้ผมก็เลยเตรียมสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ที่ห้องโสดให้ครบทุกคนแล้วล่ะ
ห้องโสดอย่างนั้นเหรอ อ๋อ อืม
มาโกโตะคุงอย่างกับฝันเลยนะจ๊ะที่ลูกได้รับเลือกให้เข้าโรงเรียนคิโบกามิเนะเนี่ย สู้ๆนะ
ลูกเป็นความภาคภูมิใจของพ่อเลยนะเนี่ยแต่ว่าอย่าฝืนตัวเองมากไปล่ะ
พี่คะดูอยู่หรือเปล่าพยายามเข้านะ
ฮะ ฮะ ทำไมล่ะ ต้องรีบออกไป จากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย
ไม่นะ ไม่ไม่จริงต้องรีบแล้วต้องรีบออกไปจากที่นี่
คุณไมโซโนะ
ทำไมล่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ จะฆ่าหรือว่าจะถูกฆ่า พอกันทีเรื่องแบบนี้
คุณไมโซโนะ
คุณเป็นใครกันแน่ ทำแบบนี้ไปทำไมกัน คุณต้องการอะไรจากพวกเราอย่างนั้นเหรอ
ต้องการอะไรจากพวกแกเหรอ อ๋อมันก็คือ ความสิ้นหวัง ก็แค่นั้นแหละ
ไม่นะ
คุณไมโซโนะ
ไม่นะ ปล่อยฉัน
ถ้าทุกคนร่วมมือกันแล้วก็จะต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน
โกหก
ไม่แน่ว่าความช่วยเหลืออาจจะมาถึงก่อนก็ได้นะครับ
ก็ยังไม่มาเลยไม่ใช่ได้ไงอะ
ผมจะช่วยคุณออกไปจากที่นี่ให้ดู ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ต้องออกไปให้ได้